ครับ อัญเชิญพญาศรีสัตตนาคราชมาประจำอยู่แลนด์มาร์คบองนี้
อีหลาเด้อีหลาหนึ่งโอ้
บอยศิริชัยก็ได้มีโอกาสพาวงมาทำการแสดงครับจึงได้บอกว่ามีความผูกพันและก็ความ
ค่ะ
ผูกพันกับพี่น้องนครพนมนะฮะโดยส่วนตัวก็ดีนะครับเจ้าภาพในจังหวัดนครพนมก็ให้การสนับสนุนหลายการหลายงานนะครับได้มีโอกาส เดินทางมาฮอดปีที่เก่าและก็แอนอรดีได้มีวงเป็นของตัวเองพร้อมนะครับ
เคยมาขอพรตั้งแต่ตอนที่ยังบ่ทันได้มีวงค่ะมาขอพรแล้วได้ได้ตามสิ่งที่ปรารถนาไว้ก็เลยได้มา รำถวายปู่ในปีสองปีที่แล้วประมาณนี้แต่ว่าปีนี้คือตั้งใจอยากสิมาหาปู่นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ซอยอ่าคอยสนับสนุนนะคะมื้อนี้มีความสุขค่ะ <laughs> บ่ค่อยออกปานใด นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ที่คอย support คอยเบิ่งแยงแอนกับพี่บอยและก็ทีมงานค่ะ
จะเอ
ตอนนี้ก็จะเป็นถวายเสียงครับบอยครับแอนมีผลงานเพลง ซิงเกิลใหม่นะครับให้พี่น้องซอยสนับสนุนได้ติดตามเปิดฟังกันดูๆนะครับอีก เดือนหน้าปล่อยพร้อมกันสี่เพลงเลยเพลงของแอนอรดีมีเพลงอย่างไรครับ
ค่ะ ออกพรรษาน้ำตาลนค่ะและก็ผลงานเพลงมักบ่าวสกลนครค่ะ
ครับ ครับของผมก็เป็นแห้งแง่งแห้งงามแล้วก็ฮักเทือสุดท้ายครับพี่น้องเปิดฟังดูๆนี่นะครับนะฮะแล้วก็ขันพี่น้องมีการมีงานเป็นบุญเป็นกุศลก็อย่าลืมขึ้นฮอดบอยศิริชัยแล้วก็
ค่ะ
มอเตอร์ซีรีว่างเด็กหน่อยค่ะพี่
แอนอรดีครับผม
ค่ะ
น้อง มอเตอร์ซีไลสด
ใส่มีแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องเพชรน้องพลอยบ่ครับ ครับเอาเอาเพลงแรกมาเลยครับผม
เออ ขอบคุณค่ะติ ไปยัง เออเอ้ยเนาะ ฟังกันครั้งแรกเลยนะคะ ไอ